สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมอ่ะ นะครับตอนนี้เราก็มาจอดพักกันตรงนี้นะครับผม
มีครับกัน
นี่พี่มานานะฮะ น้องใหม่น้องใหม่
ตรงนี้ก็
น้องใหม่ในวงการ
บ้านมันถูกเขางั้นเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับ
อ่ะน้องตั้งไปกันต่อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
ไปครับเดี๋ยวน้องตั้งจะพาพวกเราไปต่อนะทุกคน นะครับผมนี่ ไปครับวันนี้น้องใหม่ของเราก็ได้ขึ้นรถสามล้อนะครับ
ครับมาถูกจังหวะได้ขึ้นรถสามล้อเลย
มาถูกจังหวะเลยนะครับมาถูกจังหวะ
แต่พลุงพลังหน่อย โอ้อุ้ยชุดเล็กอยู่ที่บ้านอยู่ที่รถ
เอาเหรอ นี่ครับดูท่าน้องตั้งสตาร์ทซะก่อนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคาเกียร์คาเกียร์คาเกียร์
ลืมครับลืม
นะครับคาเกียร์นะครับ เอาลุ้นลุ้นลุ้น ต้องดูจังหวะ โอ้นี่ไงถ้าได้จังหวะก็ติดง่ายนั่นน่ะ
โอ้ คิดง่ายเท่าไหร่
ครับผม
ครับ
ได้ขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
แมงกะบี้
ครับผม
พี่มานะขึ้นรถครับ
ไปครับขึ้นรถครับพี่มนามา
ครับที่จะเปลี่ยนตรงนี้นะ
เปลี่ยนอะไรเหรอ
ได้ได้เปลี่ยนเลย
เอาพี่มนามั่นใจไหมเนี่ย
โอเคได้นี่จะได้แบบเหมาะเลยตรงเนี้ย
อืมโอเคเหมาะเลยครับ
โอเคนะพี่มนาโอเคไหวไหมเนี่ย
ไหว
<laughs>
น้องตั้มว่าไหว
เอามือถือถือดีๆพี่โอ้โหมือก็ครบทั้งสองมือเลยเนาะ
นั่นแหละ
เอาเอ็มเดอร์อะ
ข้างล่างล้อรถนะผมว่า <laughs> ครับผม
ใช่ไหม
โอเค
ไปเดี๋ยวผมขึ้นก่อน
ขึ้นมาเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ลาตัวไปเลยครับ
ไปจ้า ไปเลยจ้าพี่ปนา
ไปเลยฮะ
นั่งดีๆน้องตั้งฝากดูพี่ปนาด้วยนะครับน้องใหม่ก็นั่งหน้าเลยนะฮะ
โอเคเอา ด้านล่าง
เอาอบอุ่นแล้ววันเนี้ย
โอ้ วันนี้น้องตั้งพาทัวร์นะคะ นี่น้องบักแซว วันนี้มียูทูบเบอร์มาเยี่ยมเนี่ย
ผมมีโอกาสนะครับ
มานะคะมาสตอรี่ช่องใหญ่
นี่ครับ FC ครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมานั่งรถ
มานี้เป็นไกด์
สามล้อของน้องตั้งนะครับ
น้องตั้ง
ก็หนักอยู่ครับ
หนักอยู่ครับ
ก็มีทั้งหมดที่มาด้วยกันก็มีแมงกะบี้นะครับเอ็มเดอร์มานานะครับผมแล้วก็
ก็
เจ้าบอลนะ
น้องตั้งนะครับผม ก็ เมื่อเช้านะ เยลาน้องตั้งก็เก็บข้าวนะครับอยู่ในนา นะครับผม นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นี่
แล้วนะ
ก็จะเป็นเข้ามาเนี่ย
ก็เป็นครั้งแรกนะ FC นะ ก็มันก็เหมาะสำหรับการเอาสามล้อมาเพราะว่าการที่เอารถยนต์มาไม่น่าจะมาได้ทางมันเล็ก นะครับทางมันเล็กนะครับ
โอ้โหสวยงาม
นี่ วันนี้เราก็มาเปิดหูเปิดตากันทุกคน นะครับ คือหนองมักแซวเนี่ยอยู่ใกล้กับ บ้านน้องตั้งกับยายลาเลยนะครับอยู่ใกล้กันมาก เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านด้วย ครับบรรยากาศดีๆนะครับ น้ำมันไม่ต้องห่วงครับน้ำมันเติมมาคราวนั้นเต็มถังครับก็ยังไม่หมดเลย นะครับก็รถสามล้อก็ ประมาณ10 ลิตรได้นะเยอะอยู่นะครับถังมันใหญ่อะนะครับ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาก็ประมาณ3 ลิตรกว่าประมาณเนี้ย นี่เรามากันช่วงบ่ายนะ FC เรามากันช่วงบ่าย หลังจากที่เราพาทัวร์กันหนองบักแซวแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปตรวจงานนะไปดูงานเนาะไปดูงานข้าวว่าโอเคเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยังนะครับ จากนั้นเราก็ได้ไปหารถ สีข้าวนะทุกคน นะครับไปหารถสีข้าวมาสีเลยนะครับไม่ต้องฝัดมือ นะครับก็จะแบบว่า จะได้ทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ จริงๆฝัดมือมันก็ได้แต่ว่ามันใช้แรงงานครับใช้แรงงานแล้วมันเสร็จช้าครับ ฝัดข้าวแล้วก็ ก็ต้องแยก ข้าวเม็ดดีๆกับข้าวลีบข้าวเปลือกนะฮะ นี่ก็เป็นป่ายูคานะครับ ป่ายูคา
รอบรอบ
โอ้โหนะฮะวงแหวนนะฮะวง ตรงนี้มันก็มีทางไปอีกนะ ครับผม โอ้ ร่องรอยก็เหมือนมีควายมาเลี้ยงอยู่ที่นี่นะครับ เหมาะแล้วครับเอาควายมาเลี้ยงอะเหมาะเลย โอ้แต่ทางนี้มันเล็กจริงๆ FC ทางเล็กมาก โอ้โหทางนี้ยิ่งเล็กไปกันใหญ่เลยครับ โอ้ทางเล็กมาก
ทางรถมาก
เฮ้ยแต่ว่าสามล้อไปได้อะ เดี๋ยวขับรถเสร็จจะเอากางเกงเอ็มเดอร์ไปฝากนะ FC นะมัน ตัวใหญ่จัดนะฮะกางเกงมันปริออกเลยนะ FC
เหรอ
ฮะ จริง
นี่นี่นี่ด้วย
นี่ด้วยนี่ด้วยนะครับ
มีตรงนี้ด้วย
กางเกงฮะตรงไหน ตรงไหน ชี้ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ เอาไว้ปะ
ตรงนี้
เอวเหรอ
ตูด
โอ้ตูดคลิปผมจะเหลืองไหมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวติดเหลืองนี่โทษเอ็มเดอร์เลยนะ ครับ เอา โอ้มีเรือนะมีเรือ
น้ำใสเนาะถ้าขึ้นมาของฟ้าน่าจะได้เยอะ
โอ้ มีกอไผ่อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ตอนนี้เราก็มั่นใจโชเฟอร์นะครับนะ เพราะว่าเชี่ยวชาญซะเหลือเกินนะครับ โอ้สุดยอดวันนี้พามา นี่ เที่ยวหนองหมักแซวนะครับเฮ้ยแต่น้ำก็ใสอยู่นะ น้ำใสนี่พี่
ตอนนี้ขากลับนะ FC นะ ต้องตั้งพา เลาะนะคะ น้องมาแซว เออช่องใหญ่เงียบเลยนะ
เอ๊
เดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ช่วยกันเนาะตอนนี้น้องตั้งเนี่ย9,000 9,000กว่า sub แล้วนะคะ เราจะช่วยดันให้หมดเลย
โอ้
โอ้ค่ะได้เยอะมากเลย
น้องตั้งก็เก่งนะครับขับสามล้อเก่งมาก
ไปรถคันเดียว ไปคันเดียว ออกทะลุแล้ว
โอ้อ่ะไปทางกลับเลยครับ โอ้เข้าถนนใหญ่แล้ว อึ๊บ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 อย่าบอกนะ
โอ้ ไม่ขึ้น
ขึ้นไหม
น้ำหนักเยอะ
เอา one two three
ประมาณ300 โลได้ครับ400 โล
โอ้โหรถแรงครับรถแรง ขึ้นแล้วทุกคน นะครับขึ้นแล้ว
จะต้องจะไม่ขึ้น ไม่
จังหวะ
หาจังหวะอ๋อโอเค
อ่ะก็ขึ้นถนนลาดยางแล้วครับ นะ โอ้สุดยอดมากนะครับวันนี้ นี่ครับมันก็ต้องใช้งานได้จริงแบบนี้ FC นะครับ พิสูจน์แล้วนะครับเรา3คนน้ำหนักตัวเยอะนะแต่ว่ารถ3ล้อวิ่งฉุยเลยนะฮะ
เยอะจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม
ทำไมกระบี้นั่งดีๆเนี่ย
ครับนี่เอามือจับไว้อยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
ท้องฟ้าสดใสครับ
นั่งไม่เรียบร้อยเลยเราอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ดูแมงกะบี้นั่ง FC ดู
ครับ
โอ้ นั่งท่านี้เลยเหรอ
ครับ
ดูเอ็มเดอร์นั่งสิพับเพียบเลย
เราเป็นคนเรียบร้อยครับ เป็นคนตรงๆ เปิดเผย
โอ้โห
เป็นคนเปิดเผยครับ
จะเผยไปไหนดูดิ โอ้โห
เออโอ้โห เอ๊
ไหนแล้ว
ไม่เก็บแล้วเก็บทรงไม่อยู่
เก็บ
เก็บทรงไม่อยู่แล้ว
ตัวอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
แมงด้วยกันครับแมงด้วยกัน
เนี่ยแมงอันนี้ก็แมงมีสองตัว
เราก็เป็นหัวหน้าแมงเนาะ เออ พวกเราคือตระกูลแมง ตระกูลแมง อันนี้แมงมานาแมงมานา
แมงตั้ง
แมงตั้งครับแมงตั้ง แมงเอ็มครับเอาแล้ว นะครับเป็นแมงกันให้หมดนะครับ
อุ้ย
อะไรอีก
เห็บหรือเปล่า
ไม่ใช่เฮฟ
ก็เห็นคุณเป็นตัวอะไรน่ะ
ผมนะครับเป็นเทพบุตรผีเสื้อครับผม
เห็บขึ้นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่เฮฟ นะไม่ใช่เฮฟโอ้โห โอ้สนุกจริงนะ FC คลิปนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาแบบ นั่งอยู่รวมกัน นะครับ 3-4 ช่องนะครับ
มานายยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว
อ๋อ
เป็นอะไรยิ้ม
นะครับ ผมเห็นพี่มานายิ้มได้ผมก็มีความสุขแล้ว FC นะครับ
พี่มานาเห็นข้านั่งเขาเนี่ย
หลังจาก เออ เอ
ไปค่ะ
โอ้ เสียงอะไรครับ ลมเย็นเย็นน่ะ นะครับไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับเอ็มเดอร์ชอบนะ ก็ข้างหน้าก็จะถึงทางเข้าบ้านแล้วนะครับทุกคน นะฮะคลิปนี้สุดยอดแล้ว อ้าว เจ้าดำมันตามมาแล้วเนี่ย ดำมันตามมาน่ะ หมาน้องหมาตามมาตัวหนึ่ง
ตามมาตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะตามตลอดแหละ เราเพิ่งเห็นนี่แหละ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นทางกลับแล้วนะทุกคน น้องดำ ดำเร็ว ดำตามมาเร็ว เอาเหนื่อยไหมเนี่ยดำเอา
เหนื่อยเด็ก
ดำตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นะครับ ดินห้อยเลย เอาดำโซ่โซ่ดำโซ่โซ่ ดำเร็วดำเร็วดำมา ดำเร็วเดี๋ยวหมาตัวอื่นมันไล่ขับทัน ไม่ทันแล้ว โอ้โหนักวิ่งลมกด นะครับดำเร็วดำเร็ว ดำมา
ค่ะ
ดินห้อยเลย FC นะครับ
เร่งอย่าไปเร่งเขาเขาวิ่งตามปกติเขา ถึงแล้วลูกเอ้ย
ถึงแล้วดำเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวจะมีของกินให้ดำเป็นพิเศษ
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวหาที่ไหนไม่รู้มาจับ
และแล้วพวกเรานะครับก็มาถึงแล้ว มันจะขึ้นได้ไหมน้องตั้ง ลองดู งั้นโอ้แรงว่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
โอ้
โอ้โห โอ้ โหน้องดำ
สงสารดำ
น้องดำคือฮีโร่
กินน้ำไหม น้องดำกินน้ำไหม
ดำ ดำจ๋า
เปิดน้ำให้เขากินหน่อยสิ
แล้วนะครับตอนนี้ครับก็มาถึงอย่างปลอดภัย
อ๋อ
ให้พี่มนายังอยู่
กินน้ำไม่ดำไหม
พี่มนายังอยู่
ครับผมยังอยู่ครับสวัสดีครับ FC ครับ
ยังอยู่ นี่น้องดำมันตามไปนะเนี่ยชื่ออะไรตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ
อ๋อตอนนี้ตามไปเหรอเนี่ย
เอ่อ
กินน้ำไม่ดำ
อันนี้ครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เมียเพิ่นเอิ้นตั้งชื่อว่าเตี้ย
มาถึงนะครับหลังจากที่เราไปเลาะที่เขียด
นะเตี้ย
ครับผม
ที่ห้วย
หมดกัน
ตั้งว่าชื่อผม
กระเสียวมาเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
ก็เลยซีตาผมเลยตั้ง
ชื่ออะไรนะ
อีซีตา
สี่ตา
ครับมันซีตามาข้าม
อ๋อโอ้โห
มาพาน
เจ้าก็อึดเนาะ
อืด
ครับผม
มีอะไรบอก FC ไหมเนี่ย
พานแอล
ฮะ พันเอล
เอาพักก่อนพักก่อน
พานเนื้อพานหนูนะครับ
อ๋อ
พา
หมาพาน
ไปหาพาไป นั่นไปนี่อยู่ในป่าในดง
โอ้เขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
อันนี้บ้านใครเนี่ย
ใช่
พ่อเด่น
พ่อเด่นพ่อเด่น
อ๋อบ้านพ่อเด่น
อ่ะน้องใหม่ยังไม่รู้จักเท่าไหร่ <laughs> ครับแนะนำก่อน
อ๋อ
ครับบ้านพ่อเด่นครับผม
อันนี้บ้าน
อ่า
คนที่ถ่าย
พ่อเด่นเนาะ
ครับผม
คลิปรักต่างวัยครับ
อ่า
อ๋อคนที่ไทยคลิปอยู่เหรอ
อันนี้มาแล้ว
ใช่ครับ ไหนล่ะ
รถเพิ่นนั่นนะครับ
เอารถอันนี้รถพ่อเด่นมาเนี่ย
ใครหรือ
ครับผม
รถพ่อเด่นมาเหรอ
มาแล้ว
เอ้า
พ่อเด่นมาครับ
พ่อเด่นมาเหรอเอ้า
รถจอดอยู่
ไปแต่เช้า
ไปไหนล่ะ
เรียนมาพอดี
อ่ะเจ้าของบ้านไปไหนแล้ว
โอเคค่ะ
อันนี้รถพ่อเด่นเหรอครับ ใช่หรือเปล่า นะครับ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพอ่ะ FC พ่อเด่นหรือ ของพ่อเด่นใช่คันนี้หรือเปล่า FC น่าจะใช่นะอ่ะคิดว่าน่าจะใช่เนาะ โอเคนะพ่อเด่นมานะ FC อ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ